ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับ PJ Family on Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้ PJ Family on Tour จะพามารู้จักกับต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ ว่านมงคลเรียกโชคลาภนะคะ ที่บ้านปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะ เขาเชื่อกันว่าถ้ามีติดบ้านไว้ก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนี้ หรือเรียกอีกอย่างว่าต้นแก้วหน้าม้านะคะ เป็นตระกูลเดียวกับว่านหรือบอน เป็นไม้ล้มลุกนะคะ รูปทรงใบจะเรียวๆ มีรอยหยักเล็กน้อยที่ขอบนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรอยหยักเล็กๆน้อยที่ขอบใบ ส่วนท้องใบก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงเข้มนี่ค่ะ ท้องใบก็จะเป็นออกสีม่วงเข้ม เส้นกลางใบเป็นร่องตื้นนะคะ เป็นร่องนูนขึ้นมาเป็นร่องตื้นๆแบบนี้ ก้านใบจะสีน้ำตาลอมเขียวค่ะ นี่ค่ะ ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียว นิยมปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านนะคะ หรือยังมีส่วนช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้ดีค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ที่พามาชมแก้วสารพัดนึกเพราะว่า ต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เหี่ยวไปแล้วไม่รู้ออกตอนไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกของแก้วสารพัดนึกค่ะ เขาบอกว่า ดอกแก้วสารพัดนึกนี้มีความเชื่อว่าถ้าแก้วสารพัดนึกออกดอก ให้นึกคิดสิ่งใดจะสมปรารถนานะคะ เงินทองไหลมาเทมาเป็นความเชื่อต่อๆกันมานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นความเชื่อสืบต่อกันมานะคะ บ้านไหนปลูกแก้วสารพัดนึกแล้วมีดอกออกบ้าง อันนี้ก็ปลูกมาประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็มี ดอกออกมา2ดอกค่ะนี่ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ เงินทองไหลมาเทมา สมกับชื่อนะคะ ต้นสารพัดนึก นึกหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาค่ะ นี่ค่ะ ดอกแก้วสารพัดนึก นี่ค่ะ ใบจะสวยนะคะ ใบจะเป็นใบยาวๆเรียวๆ สีจะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกไว้เป็นสิริมงคล ตกแต่งบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีดอกออกแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อัญมณีแดงนะคะ เป็นต้นอัญมณีแดง แก้วสารพัดนึก นี่ก็จะเป็นกวักมรกตค่ะ กวักมรกต อันนี้ก็จะเป็นคล้าแววมายุรานะคะ ชื่อต้นเขา ต้นคล้า หรือเรียกเต็มๆว่าต้นคล้าแววมายุรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นลายสวย ด้านหลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นเล็กๆนี้ก็จะเป็น เปเปอร์ลายแตงโมนะคะ ต้นเล็ก นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาชม ต้นไม้ที่ปลูกที่บ้านแล้วก็ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ที่ออกดอกค่ะ เพราะว่า เขาบอกกันว่าถ้าบ้านไหนมีต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกนี่ จะนึกหวังสิ่งใดสมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาพบเห็นคลิปนี้ พบเจอกับดอกแก้วสารพัดนึกก็ขอให้โชคดี เฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมา การงานค้าขายร่ำรวยค่ะ สำหรับวันนี้ PJ Family On Tour ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ